ถ้าพูดถึง Hospitality เนี่ยคือต้องคนเลย เพราะว่าเป็น Service Base เป็นเรื่องของการบริการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการเนี่ย ที่สำคัญเลยคือคนนะคะ เมื่อก่อนอาจจะบอกว่าเป็น Service Mind แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ว่าแค่มี
ค่ะ
Service Mind ไม่พอ ต้องลึกไปถึงว่าต้องมี Passion ในการที่อยากจะทำงานบริการ
ต้องเป็นยังไงคะถึงจะได้มาเป็นสุดยอดหนึ่งในพนักงานของ ONYX ได้
อา
ทำยังไงให้เขาอยากอยู่กับเราตลอดไปเพราะเข้าใจว่าแบรนด์โรงแรมเปิดขึ้นเยอะมากธุรกิจ
ค่ะ
service ต่างก็แย่งคนเก่งนะคะยิ่งเห็นเก่งมาแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานเนี่ย ก็จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะคะรักษาคนยังไงคะพี่ปิ๊ก
ค่ะ
ONYX ที่อยู่ใน อุตสาหกรรมนี้นะคะมองว่าแพ้ชนะของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน สิ่งที่เป็นแบรนด์ DNA ของ ONYX เนี่ยคืออะไรคะถ้าจะให้เรานึกถึงนี่คือ ONYX เป็นแบบนี้ character เป็นแบบนี้
เล่าเรื่อง ONYX ก่อนดีกว่าเนาะว่า ONYX เนี่ยจริงๆคนมีความเข้าใจผิดกันหลายคนเหมือนกันเนอะว่าแบบ
ค่ะ
ONYX เนี่ยเป็นบริษัทของต่างชาติเป็นบริษัทของ Indian หรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีตลาดที่
ค่ะ
มีแขกที่เป็นแบบ Indian เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือเจ้าของเป็นแบบ
ค่ะ
Indian นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ONYX Hospitality Group อะเป็นบริษัทของคนไทยแต่ภายใต้ของ ONYX เนี่ยถึงแม้จะเป็นบริษัทคนไทยแต่ว่าผู้บริหารเองหรือว่าพนักงานเองเนี่ยเรามีหลายชาติมากเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานเราอะก็ไม่ใช่แบบ ไทยจ๋านะคะไม่ได้แบบเป็นลักษณะของแบบไทยอย่างเดียวแต่ว่าการทำงานของเราเนี่ยมีมาตรฐานระดับโลกมีมาตรฐานสากลที่เป็นลักษณะของการทำงานของพนักงานของเรานะคะเพราะฉะนั้นจะมีความ diversity ที่แต่ละคนมี background ไม่เหมือนกันแต่สามารถมาทำงานร่วมกันแล้วพูดภาษาเดียวกันได้ยังไง อันนั้นคือจุดเด่นของ ONYX ค่ะ
ค่ะในอุตสาหกรรมโรงแรมธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
service นะคะเข้าใจว่าตอนนี้แข่งขันกันดุเดือดมากนะคะประเทศไทยของเราก็เป็นประเทศที่โดดเด่นในงาน
มากค่ะ ค่ะ
Hospitality ด้วยนะคะ
ค่ะ
ONYX ที่อยู่ใน อุตสาหกรรมนี้นะคะมองว่าแพ้ชนะของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน
ถ้าพูดถึง Hospitality เนี่ยคือต้องคนเลยเพราะว่าเป็น Service Base เป็นเรื่องของการบริการเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการเนี่ย
ค่ะ
ที่สำคัญเลยคือคนนะคะแต่คนน่ะจะ ได้เปรียบในการแข่งขันหรือว่าจะแพ้ชนะอย่างที่คุณกีตาร์ถามเนาะ
ค่ะ
คือคนเป็นคนที่ใช่กับงานโรงแรมแค่ไหน มี passion ในการที่อยากจะ บริการแขกที่เข้ามาพักแค่ไหนเมื่อก่อนอาจจะบอกว่าเป็น Service Mind แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ว่าแค่มี
ค่ะ
Service Mind ไม่พอต้องลึกไปถึงว่าต้องมี passion ในการที่อยากจะทำงานบริการค่ะ พี่ว่าอันนี้คือจุดที่
ค่ะ
ถ้าจะแข่งกันนะคะ จะวัดกันที่ว่าแบบคนของเราว่ามี
อืม
passion ลึกขนาดไหนค่ะ
ค่ะแล้วคือถ้าแบบนี้นะคะนอกจาก Service Mind นะคะซึ่งพี่ติ๊กบอกว่าคือต้องมีมากกว่านั้นต้องมี passion ในการบริการด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
คอนเซปต์ของคนที่จะเป็น Top Talent ของ ONYX ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นยังไงคะถึงจะได้มาเป็นสุดยอดหนึ่งในพนักงานของ ONYX ได้
เมื่อกี้ที่พี่บอกแล้วต้องมี passion แน่ๆนะคะ
ค่ะ
เป็น P เนอะ 1P และ passion
ค่ะ 1P passion
P ที่ 2 คือ performance ต้องได้ด้วย
ค่ะ
แปลว่าเขาต้อง deliver result ออกมา เขาต้องสามารถทำงานได้ตามหน้าที่ของเขาอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าอย่างดี แล้วก็มี potential ถ้าเขามี passion ในงาน มี performance ที่ดี potential ที่อยากจะเติบโต อยากจะก้าวหน้า เป็นคนที่แบบไม่อยู่นิ่ง แบบมี aim ออกมาเลยว่าแบบ goal ของฉันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย potential ก็สำคัญ เพราะฉะนั้น 3P
วิธีการได้มาซึ่งสุดยอด Talent นะคะใน แบบของ ONYX เนี่ย train คนยังไงสร้างคนยังไงคะพี่ติ๊ก
เราไม่ได้ทำแค่ training หรือเราไม่ได้ทำแค่เวิร์กช็อปเพื่อ skill ใด skill หนึ่ง แต่ว่าเราเป็น blended learning เพราะฉะนั้นเราจะเอาการทำ training ด้วยทำเวิร์กช็อปด้วย แล้วก็เอาไป apply ใช้ในงานด้วย แล้วให้assignment เพื่อให้เขาไปลองในการทำงานจริง ๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปจริง ๆ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ในหลาย ๆ โปรแกรมที่อยู่ภายใต้ ONYX Academy นะคะ ซึ่งAcademy เนี้ยเราตั้งมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
จากเริ่มต้นที่เราคิดว่าเราจะค่อยๆ หา Signature โปรแกรมของเรา 1 โปรแกรม 2 โปรแกรม แต่ผ่านมาหลายปีเรารู้สึกว่าเรา success ในการที่เรา develop คนด้วยวิธีนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามี Signature หลายโปรแกรมที่อยู่ภายใต้ ONYX Academy ซึ่ง สามารถที่จะ cover คนทุก ระดับตั้งแต่ GM Hotel Manager จนถึงพนักงานที่เป็น Middle Management หรือคนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็น Manager แล้วดูแลลูกน้อง
ถ้าพี่ติ๊กจะยกตัวอย่างส่วนที่เป็น
ค่ะ
signature นะคะที่เป็น
ค่ะ
signature แท้ๆเลยของ ONYX มาสักโปรแกรมนะคะ train อะไรบ้างใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไง
โอเค โปรแกรมแรกที่เป็น Signature เลยเนี่ยคือเราเรียกว่า GM Track
ค่ะ
คือเป็น Learning โปรแกรมสำหรับคนที่เป็นเบอร์ 2 ของ GM แล้ว ตั้งใจอยากจะเติบโตขึ้นมาเป็น GM หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
GM ที่เพิ่งโปรโมทขึ้นมาเป็น GM แต่ ยังไม่ครบเครื่องนะคะ โปรแกรมนั้นเนี่ยเราช่วยเติมเต็ม GM เพื่อให้มีเรื่องของทั้งไม่ว่าจะเป็นงานโรงแรมและเรื่อง leadership ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นในโปรแกรมนั้นเนี่ยเราเน้นทุกเรื่องตั้งแต่ งานคนเงิน
ค่ะ
นะคะ เพื่อให้เขาแบบครบเครื่องในสามขานี้เลยจริงๆ
ครบมาก
เพราะฉะนั้นในโปรแกรมนั้นเนี่ยก็จะรวมอย่างที่พี่บอกก็จะมี เราเรียกว่าเหมือนเป็น self learning เรามีหลักสูตรให้เราไป
ค่ะ
partner กับสถาบันที่มีเนื้อหาที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ ไปเรียนเอง แล้วเราก็จะมี session ในการที่จะให้ นักเรียนของเราเหล่านั้นเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันว่าที่ไปเรียนน่ะเขาได้อะไร
ค่ะ
เขาอาจจะเข้าใจไม่เหมือนกันเอามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ signature ที่เราทำไปแล้วสุดท้ายปลายทางเป็น outcome ที่เราตั้งใจแล้วได้ในสิ่งที่เราคาดหวังเลยเนี่ยคือ มี participant บางท่านได้รับการโปรโมทขึ้นมาเป็น
ค่ะ
GM
แล้วอย่าง staff ล่ะคะ ที่กีตาร์เข้ามาก็
ค่ะ
บริการน่าประทับใจมากๆนะคะเขาก็ดูแลเป็นอย่างดี
ขอบคุณค่ะ
staff คนหนึ่งให้เขาเป็นพนักงานที่เข้าใจ
ค่ะ
แคร์ใส่ใจเนี่ยนะคะโปรแกรมในการ
ค่ะ
train ที่เป็น signature ของ ONYX เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเราหาเครื่องไม้เครื่องมือ เราหา content หรือเราเนื้อหาในการที่จะเหมาะกับงานเขาแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นความหลากหลายเยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี background ต่างกันทั้งในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของภาษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาโปรแกรมที่ 1 โปรแกรมแล้วสามารถตอบโจทย์ได้ในหลาย ๆ คน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไป partner เช่นเราไป partner กับLinkedIn เพราะฉะนั้นใน LinkedIn เนี่ยจะมี soft skill เยอะมาก พนักงานสามารถที่จะเหมือนเป็น à la carte อะค่ะ เขาก็สามารถเปิดเมนูเลือกได้เลยว่าอะไรที่
ค่ะ
ตรงกับเขา แต่เพื่อไม่ให้พนักงานเรียนแบบสเปะสปะ เพราะมันจะเยอะมากอะค่ะ เขาก็จะแบบ
ค่ะ
น่าเรียนไปหมด HR ที่อยู่ในแต่ละโรงแรม
ค่ะ
เขาจะเข้าไปช่วยพนักงานว่า คนคนนั้นเนี่ยต้องเติมอะไรแล้วจะดี ติดอาวุธตรงไหนแล้วจะทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้น ออกไปสู้รบได้ดีขึ้น HR ก็จะเข้าไปแนะนำเขา เขาก็จะเข้าไปเลือกเรียนที่ โฟกัสแล้วก็ตรงจุดกับเขามากขึ้น อันนี้คือถ้าในเลเวลของพนักงานนะคะ
ดังนั้น HR ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะพี่ติ๊กเพราะว่าคือเขาเป็นคนที่นอกจากจะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องดีไซน์นะคะต้องดูแลคน
ค่ะ
แล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีหน้าที่จะทำให้ staff หรือว่าพนักงานของเราเนี่ย
ค่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดยั้งด้วย
ใช่ HR เรามีเหมือนเรียกว่า make over HR
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยอาจจะสนใจแค่ HR process
ค่ะ
เราต้องทำให้ครบ cycle 1 ปีต้องทำอะไร เช้าต้องทำอะไรจนถึงเย็นเนี่ยเราทำให้เขามีความเป็น
ค่ะ
business partner มากขึ้น เขาก็จะต้องเข้าไปพูดภาษาเดียวกับแต่ละฟังก์ชันไม่ใช่พูดภาษา
ค่ะ
HR เขาต้องรู้ว่าถ้าเข้าไปคุยกับF&B จะต้องพูดยังไงเข้าใจเขายังไง
ค่ะ
หรือไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันไหนๆก็แล้วแต่เขาต้องเข้าใจลูกค้าภายในของตัวเอง
ค่ะ
แล้วถึงจะกลับไปช่วยพนักงานได้ เพราะฉะนั้นพอ HR รู้อะไรที่มากขึ้นกว่างาน HR
ค่ะ
เข้าใจ people มากขึ้น เขาก็จะสามารถช่วยพนักงานในการที่จะดีไซน์ได้ เป็น partner ให้กับพนักงานหรือ General Manager ของโรงแรมได้ค่ะ
แล้วคือจุดที่ ถ้าจะต้องมา match กับแบรนด์นะคะ คือถ้าเขามี
ค่ะ
3P ครบและผ่านปุ๊บนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมา match กับแบรนด์นะคะ คือเข้าใจว่า ONYX เนี่ยก็มี
อืม
บริหารอยู่หลายแบรนด์นะคะ แต่ละแบรนด์ก็ดูจะมี
ค่ะ
character ของแบรนด์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ต้องมีการ train ยังไงคะ คือเลือกคนยังไงให้
อืม
สามารถที่จะตรงโจทย์ของเราด้วยมี 3P แล้วนะคะ แล้วก็คือเข้ากับแต่ละแบรนด์ที่บริหารอยู่ค่ะพี่ติ๊ก
ค่ะ งั้นต้องไปที่เริ่มต้นจากการหาคนก่อนนะคะเรามีแบรนด์
ค่ะ
character ของแต่ละแบรนด์อมารี โอโซชาม่า
ค่ะ
character ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกคนที่
ค่ะ
ตรงกับแบรนด์นั้นก่อนว่าเขามี character ตรงกับแบรนด์นั้นหรือเปล่านะคะอย่างเช่นถ้าพูดถึงโอโซมีความสนุก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามามันต้องมีจริตของความแบบสนุกมีแบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหรือมีความแบบมีความ fun ในตัวส่วนอมารีเป็น upper upscale เพราะฉะนั้นเนี่ยความเรียบหรูดูดีจะมีมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเพราะฉะนั้นการเลือกคนคือเลือกคนที่ตรงกับ
ค่ะ ค่ะ
character ของแต่ละแบรนด์ค่ะ
เห็นภาพชัดมากค่ะพี่ติ๊กเรื่องของการสร้างคน train คนนะคะทีนี้
ค่ะ
อีกจุดที่ challenge ก็คือเรื่องของการรักษาคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเก่งที่พี่ติ๊กบอกว่าเป็น
ค่ะ
top talent นะคะ
ค่ะ
train มาอย่างดีใช้ระยะเวลาเต็มที่นะคะ
<chuckles>
ทำยังไงให้เขาอยากอยู่กับเราตลอดไปเพราะเข้าใจว่า
อืม
แบรนด์โรงแรมเปิดขึ้นเยอะมากธุรกิจ
ค่ะ
service ต่างก็แย่งคนเก่งนะคะยิ่งเห็นเก่งมาแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานเนี่ย ก็จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะคะรักษาคนยังไงคะพี่ติ๊ก
ค่ะ ใช่คือยิ่งโดยเฉพาะโรงแรมเปิดใหม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เร็วที่สุดคือการ
ค่ะ
buy คนคือไปช้อปปิ้งแล้วก็เลือกซื้อมาเลยอันนั้นน่ะคือง่ายมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราเอาจริงๆเราก็เจอปัญหานั้นอยู่เหมือนกันนะคะแต่อย่างที่พี่บอกคุณกีตาร์ค่ะว่าตั้งแต่เริ่มต้นน่ะพอเรารู้ว่าคนเนี้ยคือ
ค่ะ
talent เราเราชวนเขามานั่งคุยตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งที่เขาอยากเติบโตไปในอนาคตเขาอยากเป็นอะไร
ค่ะ
เรามีการได้พูดคุยกับเขาว่าจะมีเหมือน career track ยังไงจะมี
ค่ะ
development track ยังไงให้เขาแล้วเราก็เอาเครื่องไม้เครื่องมืออันนั้นนะสนับสนุนให้เขาเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เราสามารถดูแลคนให้อยู่กับเราได้เนี่ยเพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะได้รับอะไรจากบริษัทแล้วเขาจะเติบโตไปในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่เราเอามาดูแลพนักงานและดึงพนักงานให้อยู่กับเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือถ้า basic เลยเนี่ย
ค่ะ
ค่าตอบแทนมีผลไหมคะหรือว่าคือมี reward อะไรที่พนักงานโรงแรมหรือว่าคนในธุรกิจ service เก่งๆเนี่ยเขาต้องการนะคะพี่ติ๊ก
คือก็ต้องบอกว่าทุกคนเนาะก็ต้องทำงานคือเงินแพ็กเกจหรือว่า compensation ต่างๆเนี่ยเป็นปัจจัยในการให้เขาตัดสินใจด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นอกจาก development ที่พี่พูดไปค่อนข้างเยอะเนาะว่าเราแบบทำเยอะมาก
ค่ะ
HR ไม่ได้ทำแค่ development เรื่องของ
อืม
compensation and benefit เราก็ดูแลเขาด้วยนะคะเรามี
ค่ะ
Philosophy ในการจ่ายพนักงาน เราบอกว่าถ้าเป็นพนักงานที่เป็น performer ปกติ เป็นaverage performer อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จ่ายไม่น้อยกว่าตลาด ซึ่งเราก็จะต้องคอยดูว่าตลาดจ่ายเท่าไหร่ แต่กลับมาว่าถ้าเป็น top talent philosophy เราคือเราจะจ่ายที่มากกว่าตลาด เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการ monitor เงินของพนักงาน benefit ของพนักงาน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเยอะกว่าตลาด สูงกว่าตลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแลอันนี้เขาด้วยค่ะ